อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันจ้า มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิทิตัง
อมะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอธิวรังยาจาถะสันติถะสตาประชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง